วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ในใจเนาะ ในใจและก็พี่เย็น สองก็ มาอยู่ เมืองไทยนี่เข้ามาเมืองไทยนี่เดือนปลายละ วันนี้มาช่วยกวาดวัดกวาดอย่างก็ได้แบ่งข้าวต้มขนมของกินของว่างให้เพื่อนได้กินเนาะ เออด้วยกันได้ทำบุญด้วยกัน เออยินดียินดี มาพักอยู่ใกล้วัดที่ก็ขึ้นมาเอวได้ขึ้นมาเอวได้ มาช่วยกวาดช่วยเพี้ยวได้เนาะ ยินดีเนอะไอ้ใจพี่เย็นเนาะ
ที่นั่นหวานผักกัดอะไรค่ะตีนตั้ง
เออมันหวานได้เขาบอกมีน้ำฮดได้
อ๋อ
น้ำนี่
ก็ได้ว่าฝนตก
โอ้ฝนมันจะยั้งแล้วนะ
ให้รู้ที่จ้องกับเจ้าเขาค่ะ
เออ <laughs> ได้กะมาไปยั้ง มันได้อยู่ แต่เขามีน้ำฮดน้ำน้ำฝนจะหายไปละ เนาะ